สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ ก็ส่วนสูง6ฟุต4เนี่ยสูงมาก ๆสำหรับกองหน้า work rate high low ก็ perfect มากสำหรับกองหน้า ถนัดเท้าขวา skill move 4ดาว แล้วก็weak foot 5ดาวก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับกองหน้าเลยนะ ส่วนเคมีที่เหมาะสมเนี่ยผมคิดว่าถ้ามองใน FUTWIN เนี่ยเขาจะให้ hunter ใช่ไหมแต่ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นแล้ว มันบวก 2 มา stat ตอนนี้มันชงให้ใส่ engine มากกว่า เพราะว่า balance ตัวนี้ค่อนข้างจะขาดไปนะ balance 75 ใส่ engine boost ขึ้นมาเป็น 80 กว่าๆก็โอเคน่าจะบวก 8 มั้ง ผมว่าตัวนี้จะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยถ้าใส่ Engine ก็ในส่วนของ trait ก็จะมี Flair Speed Dribbler แล้วก็ Outside Foot ครับสำหรับ Isak เนี่ยผมเล่นใน FUT Draft นะ มันก็เลยดู Custom Tactic ไม่ได้ Instruction ผมจะปรับเป็น Stay Central แล้วก็ Get in Behind อย่างเดียวครับ ก็ไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง แต่ถ้าอัพเต็มอ่ะผมว่าโหดเลย แต่อัพตอนนี้ก็คือโอเคมากแล้ว มา Isak โอ้ยจับบอลห่างตัวยังวะ มันสวย เอา Isak movement แปลกมาก Isak movement มันแปลกมากเว้ย ถ้าเป็นตัวพักบอลนี่ ผมว่าไม่รอดปะ movement มันดูแปลกๆอะมา Isak โอ้ยสวยมาก ติดเขียวไป ห่างเกินไป บางที Isak มาโอ้ยเก็บได้แล้วจะได้ไม่เขียว ล่างมา สวย Isak วิ่งได้ปะ Isak วิ่งได้ปะสวยมาก ชิปไปโอ้ยจับบอลห่างอีกไป Isak สวยมาก แบบนี้ไม่เหลือนะใจเย็นก่อนโอ้โห ผมว่ามันพลิกตัวแปลกมากเว้ย Isak รอแล้ว เบียดเข้ามา เพล็อกรอเลยฮึบ Isak ไม่เหลือแฮตทริกเปล่าวะ อ๋อ ไม่ไม่ไม่สองลูก Isak แฮตทริกไป ไม่ได้วะเอาได้ปะเนี่ย โอ้โหจับบอลลั่นอีกแล้ว ไปสวนกลับ Isak เนี่ยดูดิจับบอลลั่นอีกแล้วอะวิ่งตามให้ได้นะ ไม่ได้หรอก เอาสวยดิ Isak ได้ต่อ Isak Isak ลุยแฮตทริกไป แบบนี้ไม่นับ เอา <laughs> เอาอะไรวะ Isak มา Isak มามันจริง dribbling ก็ไม่แย่นะ แต่บางทีชอบจับบอลลั่น Isak ต้องเลื้อยแล้วโหไม่ไหวว่ะ ความพิ้วผมว่าผ่านนะ แต่ถ้าเขียวก็อันตรายเหมือนเดิม Isak มา โอ้โหมาอีกแล้ว Isak ต้องวิ่งแล้วจบจริงๆ คือทำได้ดี ผ่านเลยตรงเนี้ย Isak วิ่งนะ บอล low รอ สวยดิ Isak ไม่ไหวว่ะ ลื่นแต่แบบรู้สึกแปลกๆอ่ะ มา โอ้โห สวยมากช่องนี้ Isak เขียวได้ปะโอ้โหยังแรง ยิงแรงมาก ยัดเข้ามา Isak สวยมาก สับไป 1-0 Isak เล่นเล่นกับท่า step over ได้เรื่องอยู่ กรีซมันน์ยาวๆได้ปะ เออ ISAK สวยมาก ไป ISAK วิ่งนะ บอล low รอให้ สวยๆไป ISAK หูได้อยู่ ISAK มาว่ะหูย สุดยอดว่ะ ติดเขียวคือลูกโคตรพุ่ง ข้างใน ISAK รอนะเดี๋ยวส่งยัดเข้าไป มา หูง้างนานไปหน่อย แก้ตัว สวยมาก ไป ISAK ยาวๆ ISAK ได้เนี่ย เรียบร้อยดิ โอ้โห ซ้ำ โอ้โห นิดเดียว สวยมาก ลูกแรกมาแล้วทีโรนัลดินโญ่ ล็อกหลบหนึ่งที ISAK มาแล้ว โอ้ย โอ้ ไม่แฮตทริกสักที สำหรับบทสรุปของ ISAK เนี่ยผมจะให้ pressing อยู่ที่ 9.5 ครับ shooting อยู่ที่ 9 passing อยู่ที่ 8 ถึง 8.5 ครับ dribbling เนี่ยผมให้ 9 ถึง 9.5 แล้วกัน แล้วก็ physical เนี่ยผมให้ 8.5 ครับ ข้อดีหลักๆของ ISAK นะเป็นตัวที่ค่อนข้าง meta เลย มีความพลิ้ว มีความไว แล้วก็มีความคม แต่ไม่ได้คมแบบ top tier นะ คมแบบใช้ได้เลยสำหรับกองหน้า ก็ถ้าพูดถึงข้อเสียจะมีในเรื่องของการรับบอลจังหวะแรกแล้วทำอะไรยากนิดนึง จะจับบอลลั่นบ่อย แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีก็จะเป็นพวก work rate อย่างเงี้ย high low ผมว่า high low ผมว่าเหมาะกับ ISAK มากๆเลย high low รู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากๆ ตัวนี้สามารถเล่นได้ทั้งในกรอบและก็นอกกรอบนะ แต่ในกรอบผมว่าบางทีก็มีปัญหาเวลาส่งยัดแรงๆไปก็control บอลไม่ค่อยดี มันขาดตรงนี้มันเหมือนจะดีบางจังหวะ แต่ก็มีจังหวะที่รู้สึกว่าจับบอลลั่นแบบไม่ควรลั่นบ่อยไปหน่อย ตัวนี้เนี่ยพอใส่ engine ขึ้นมามันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่าถ้าไปใส่พวก hunter อะไรเงี้ยมันจะเห็นได้ชัดเลยว่า ISAK เนี่ยมีพวก balance มาเป็นจุดด้อยของมันนะพอใส่ engine เนี่ย balance รู้สึกว่าก็เหมือนตัวทั่วๆไปที่แบบโอเคแล้วอะ ISAK จริงๆเนี่ยบวก 2 มาผมคิดว่าเป็นตัวที่ meta แต่ยังไงถ้าได้บวกอีกก็ไป S ยากนะ อันนี้พูดตรงๆเลย ISAK ถ้าได้บวกอีกผมว่าไป S ยากจริงๆได้ A บวกแบบ top ๆดีกว่า คือ AI อ่ะ attacking AI ผมว่ายังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ แต่ก็หาช่องโอเคอยู่กลางๆอ่ะสำหรับคู่มือการใช้ในการเล่น ISAK เนี่ยผมคิดว่าเล่นง่ายมากเลยนะ เป็นตัวที่คู่มือการใช้แบบง่ายมากคือหลักๆเนี่ยพยายามตักให้มันเล่น คือมันจะมีจังหวะที่เหมือนจะไม่ได้บอลแล้วไปเอาบอลมาได้บ่อย จังหวะที่แบบตักจังหวะกลางอากาศอ่ะคือไปแย่งบอลมาได้บ่อย แล้วก็เล่นในกรอบเนี่ยพยายามหา ISAK นะ ISAK ก็เป็นตัวที่ทำอะไรได้เยอะเพราะว่าเข้าซ้ายก็คมเข้าขวาก็คมครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย